ชื่อศิรมน กาญจนจิตรกร ชื่อเล่นชื่อว่าจ้าค่ะ มาจากสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันค่ะ ก็ตอนนี้ติดรังสิตราชวิถีค่ะ คณะแพทยศาสตร์ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแพทย์เป็นอาชีพที่จะได้สัมผัสกับประสบการณ์ของกับผู้คนโดยตรงค่ะแบบได้เรียนรู้เรื่องราวของผู้คนแล้วก็ ทำแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้ ผู้คนได้ผ่านความทุกข์ในช่วงหนึ่งของชีวิต ก็คือแต่ละคนก็ต้องมีความเจ็บป่วยใช่ไหมคะก็คือ หมอเป็นผู้ที่ช่วยให้เขาสามารถผ่านมาได้ค่ะทำให้มั่นใจขึ้นว่าหนูอยากเข้าอะไรแล้วก็ได้เรียนรู้ทริคสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้มากขึ้นค่ะ อ่านหนังสือก็เรื่อยๆให้จำให้ชินค่ะแล้วก็ลองหาประสบการณ์ฝึกกิจกรรมนู่นนี่ ได้จริงติดจริงต้อง MST ค่ะ